ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกผู้ทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ ก่อนอื่นนะคะเจนต้องขอขอบคุณคุณมาริสาคุณโอม ขอบคุณโค้ชอะตอม ขอบคุณทีมโค้ชทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่บีเรนูกอริสนะคะ ที่ทำให้เจนรู้จัก PageQQ นะคะ ชื่อเจนนะคะ สาริสาวิลเลียม ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ เป็นแม่บ้านค่ะ งานหลักคือเป็นแม่บ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือเพิ่งบินมาถึงเมื่อคืนนี้นะคะ ถึงสี่ทุ่ม มางานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าอยากจะมาเรียนเอาเงินล้านค่ะ ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ ขอบคุณค่ะกำลังใจกำลังใจดีมากเลยนะคะ คือเจนนะคะอาชีพหลักคือเป็นแม่บ้านนะคะ ก็คือดูแลงานบ้านงานเรือนนี่แหละนะคะ ดูแลครอบครัว แต่ก็จะมีธุรกิจอย่างอื่นทำด้วย เจนจะให้ความสำคัญก็คือให้ครอบครัวเป็นอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นงาน full time ของเจนคือดูแลครอบครัว ทุกๆงานที่เจนทำจะเป็น part time หมดเลย เจนเคยเป็นครูมาก่อนนะคะ อยู่เอ่อมัธยมนะคะ อยู่ที่จังหวัดสระแก้วบรรจุเลยนะคะ เอ่อเอ่อตอนนั้นสอบชิงทุนได้ของรัฐบาลนะคะ สกวค ทำงานมาสี่ปี เงินเดือนสตาร์ท แปดพันเจ็ดร้อย ทำไปทำมาสี่ปีเงินเดือนขึ้นมา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ดีไหมคะ ดีค่ะ เพราะว่าบางคนบรรจุสิบปีเงินยังไม่ขึ้นเท่าเจนเลยนะคะ พอดีเจนมาช่วงเขาปรับโครงสร้างไง ขึ้น เจนชอบงานสอนนะคะ เจนชอบเด็กๆ ชอบแบ่งปันความรู้ เพราะว่าเจนเป็นคนที่ชอบทำบุญ การให้ทานอะไรก็ไม่สู้ให้ทานให้วิชา เพราะว่าวิชาที่เขาเอาไปสามารถสร้างตัวเองสร้างครอบครัวเลี้ยงชีพได้นะคะ เราได้เป็นกุศลตรงนั้นด้วย ชอบค่ะ แต่ทำไมถึงลาออก ลาออกนะคะ บรรจุข้าราชการมี มีตาบนบ่าแล้วนะคะ มีแล้วนะคะ ลาออกค่ะ ลาออกเลยนะคะ ญาติพี่น้องไม่มีใครเห็นด้วยสักคนเลยค่ะ เพราะว่าประเทศไทยเป็นไงคะ ถูกปลูกฝังมาให้ทำงานราชการ มันจะมั่นคง มีบำเหน็จบำนาญ โรงพยาบาลฟรีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ โรงพยาบาลโรงเรียนฟรี แต่ลาออกค่ะ เพราะว่าอะไรคะ มองแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ตอบโจทย์ สิ่งที่ต้องการที่สุดคือ หนึ่งแหละ ต้องมีเงิน ในการดำรงชีวิตถูกไหมคะ เพราะเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิต ข้อที่สองคุณต้องมีเวลาให้ครอบครัว เป็นครูค่ะ งานจบสี่โมงเย็นนะคะ แต่คุณครูกลับบ้านกี่โมงคะ ห้าโมงกลับไปถึงทำไงต่อคะสอนตรวจการบ้าน เสร็จแล้วนะเตรียมการสอน มันไม่จบอะค่ะ มันไม่จบนะคะ ลาออกเลยค่ะ ไม่สนใจ แต่ว่ายังสามารถสอนได้ สอนคนอื่นได้นะคะ สอนคนอื่นได้แต่ไม่เอาเงิน โอเคนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องมือไม่รวยแน่นอน เลยลาออกนะคะ เจนทำธุรกิจนะคะ เป็นบริษัท เอ่อ มีเจนมีบริษัทผลิตเครื่องสำอางแบรนด์ของตัวเองนะคะ อยู่ที่อังกฤษนะคะ ชื่อแบรนด์เอ่อเวนิต้าคอสเมติกลอนดอน สามีทำธุรกิจเกี่ยวกับซ่อมบำรุงสนามบินนะคะ เจนมารู้จัก PageQQ ได้ยังไง มีพี่ตัวแทนจำหน่ายเครื่องสำอางของเจนท่านหนึ่งนะคะพี่บีเรนูกอริแนะนำเจนว่าน้องเจน ลองมาเล่น PageQQ ไหม มันสร้างมันสร้างรายได้ได้นะจากการโพสต์ เจนก็งงเหมือนทุกทุกท่านนะคะงงเหมือนกันเลยค่ะ มันคืออะไรเหรอพี่ มันจะได้เงินจากตรงไหนเหรอคะพี่เขาจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายเราเหรอคะพี่ พี่บีนะคะเจนเล่ามันเป็นเรื่องตลกนะ แต่มันเป็นเรื่องตลกที่ดีค่ะ พี่บีบอก เดี๋ยวพี่ไปถาม upline ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้นะ มีค่าสมัครหนึ่งพันค่ะน้องเจน เจนบอกไม่เป็นไรค่ะพี่บีไม่เป็นไรนะคะ เจนบอกว่าไม่ไม่รู้ไม่ผิดไม่เป็นไรพี่บีเพิ่งสมัครค่ะ แล้วมาเจมาเจอชวนเจนคนแรกเลยค่ะกล้ามากเลยนะคะกล้ามากเลย แต่ก็คือเจนบอกพี่บีไม่เป็นไรค่ะ เงินหนึ่งพันบาทแลกกับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เจนเป็นคนที่ชอบอะไรใหม่ๆท้าทายเปิดโอกาสให้ตัวเองตลอดเวลา เพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราหยิบจับอันไหนมันจะเป็นอันที่ใช่ แต่ถ้าเราไม่เคยเปิดโอกาสให้ตัวเองเลยเราจะรู้ไหมคะ ไม่มีทางรู้ค่ะ เพราะหนึ่งหนึ่งพันบาทแลกกับประสบการณ์เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เจนว่าแค่นั้นก็คุ้มแล้ว ผลลัพธ์มันจะออกเป็นมายังไงนั้นอีกอันหนึ่ง แต่สิ่งแรกคือเราได้ประสบการณ์ถ้าคุณไม่เปิดใจเรียนรู้อะไรเลยคุณก็จะไม่ได้ตรงนี้ และประสบการณ์มันจะทำให้คุณแกร่งขึ้น
เพราะว่าถึงคิวแล้ว
คุณจะก้าวไปสู่โลกดำรงชีวิตได้ ดีดีทุกครั้งที่คุณเรียนรู้อะไรใหม่ๆ นั่นคือบทเรียนที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นและต่อสู้ไปในการดำรงชีวิตได้นะคะ
คุณโอมต้องมานี่
ค่ะ ถ้าคุณมองเห็นนะคะว่า PageQQ มันคืออะไรเจนจะแนะนำให้ฟัง มันคืออสังหาริมทรัพย์บนอากาศ ที่วันนี้ทุกคนมาสร้างตึกที่สูง ยี่สิบ ชั้น มีจำนวนห้องสองล้านห้องให้คนเช่า ทุกครั้งที่คุณสร้างเสร็จหนึ่งห้องคุณรับเงินนะคะ แล้วคุณไม่ได้สร้างคนเดียวคุณสร้างไปกับทีมของคุณนะคะ แต่ถ้าคุณสร้างเสร็จคุณรับ ยี่สิบ ล้านเอาไหมคะ มันไม่เหมือนตึกที่คุณสร้างบนดินนะคะ ถ้าสร้างไม่เสร็จไม่มีคนเช่าไม่ได้เงิน แต่ตึกบนอากาศบน PageQQ สร้างไปด้วยรับเงินไปด้วยสร้างเสร็จรับ ยี่สิบ ล้านและรับรายได้เดือนละหกล้านทุกเดือนค่ะ นี่คือความสุดยอดของมัน และความสำเร็จเกิดขึ้นอะไรกับเจนบ้าง เจนทำมาทั้งหมด สอง เดือน ขึ้นตำแหน่ง center ภายในเวลา สี่สิบเอ็ด วัน และมีทีมงานทั้งชาวชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ มากกว่า สองพัน คนใต้องค์กรตอนนี้ และมี center ซ้อน center หนึ่งท่าน ใช้เวลาเพียง ยี่สิบ วันจากชิคาโกคุณแอนมาริสาพิซี่ขอเสียงปรบมือให้คุณแอนด้วยค่ะ ไม่ได้อยู่ในที่นี้แต่ว่าภูมิใจภูมิใจนำเสนอนะคะ นี่คือความสำเร็จที่คุณเริ่มขึ้น สิ่งที่อยากจะบอกคือก่อนที่คุณจะสำเร็จ คุณต้องตัดสินใจ allow yourself to be successful ไม่มีใครทำให้คุณสำเร็จได้ถ้าวันนี้คุณยังไม่อนุญาตให้ตัวเองสำเร็จ พอคุณอนุญาตแล้วเดินเข้ามาค่ะ หาโค้ชหาผู้ที่แนะนำให้คุณ สอนเรียนรู้ฝึกทักษะประสบการณ์ที่จะนำพาให้คุณไปถึงเป้าหมายนะตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนเป้าหมายของคุณคืออะไร สร้างตึก ยี่สิบ ชั้นค่ะ อย่าหยุดจนกว่าจะสร้างเสร็จนะ อย่าหยุดและท่องไว้ค่ะ I can do it I believe I can do it. I will make it happen and it will happen ค่ะ และนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดกับเจนรับรายได้หกหลักเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ และทุกคนจะได้รับแบบนั้น และรายได้หลักล้านมันไม่ไกลค่ะ มันเป็นไปได้ เจนเห็นอนาคตของ PageQQ ค่ะ มันจะรอบโลกจริงๆ เพราะตอนนี้คนที่จอยใน business ที่อยู่ในทีมของเจนนะคะ มาจากประเทศเคอร์ดิสถานเป็นนักธุรกิจเบอร์หนึ่งของประเทศนั้นคิดดูรวยขนาดนั้นยังมาจอย มันมีนัยยะอะไรบางอย่างอยู่ เพราะฉะนั้นนี่คือเทคโนโลยีของคนไทย ความคิดของคนไทย คุณกำลังครอบครองเทคโนโลยีแห่งอนาคต เพราะฉะนั้นอย่าพลาดค่ะ ถ้าคุณพลาด ไม่รู้จะเจออีกเมื่อไหร่ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณเบบี้ค่ะ โอ้โหไฟลุก